ไม่เริ่มเลยอ่ะทำไมเขินแล้วอ่ะ
อ่ะแต่พร้อมนะ
อ่ะเอาเรื่องงานกับเรื่องหนังก่อน
อ่ะอินเดียนาโจนก่อน
เรื่องงานเลยค่ะ
เรื่องหนังก่อนวันนี้สวม
อ่ะวันนี้มา
เอาพูด
บทบาท
ใน
ถึงวันนี้ก่อนพี่แอร์ครับวันนี้มาลุคนี้วันนี้ในงานค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเรา
วันนี้ก็มาเป็น
เขินๆนะ
นะประมาณว่า character เป็น ท่านอินเดียนาโจนส์นะฮะ
อ่า
ก็วันนี้ก็มาเป็นงานเปิดตัวนะครับผมภาคล่าสุดนะฮะของแฟรนไชส์อินเดียนาโจนส์นะฮะกับอินเดียนาโจนส์ The Dial of Destiny นะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คืออินเดียนาโจนส์นะฮะกับกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาของ
อะไรเห็นได้
Harrison Ford นะครับในรอบหลายปีเลยนะฮะก็ใครที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนส์อยู่แล้วนะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาหนังแอคชั่นแห่งปีดูอยู่ ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ต้องมาดู เพราะว่านอกจากฝีมือผู้กำกับแล้วนะครับฝีมือความเท่นะฮะความนิ่งและความตลกของ Harrison Ford แล้วนะฮะยังมีทีมนักแสดงนะฮะคับคั่งมาก
วันนี้มาในลุคเขารู้สึกเหมือนยังไงไหมคะ
ๆวันนี้เหรอฮะรู้สึกว่า พอได้ครับแต่คงเทียบไม่ติดนะฮะ
อ่
อ่า
วันนี้มีบูนิดนึงด้วยนะ
า
ฮะ
ถือแส้ด้วยใช่ไหมถือแส้ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
มีแอคชั่นด้วย ครับมากับพี่ก้องกับน้องบิวกิ้นครับวันนี้ก็รวมตัวเขาเรียกว่าสามหล่อ
แต่เรานี่เปิดตัวนี่ขับตุ๊กๆมาเลยนะ
ฮะใช่ครับขับตุ๊กๆไม่ใช่สิมันเป็นแบบว่าแนวแบบรถอินเดียนาโจนส์อะไรอย่างเงี้ย
นี่อะไรเนี่ยโจน
ฝากถึงแฟนหน่อย
ฝากหนังภาคนี้หน่อย
ฝากให้สนใจยังไงบ้างคะ
ฝากด้วยนะฮะสำหรับอินเดียนาโจนส์กับกงล้อแห่งโชคชะตานะครับผมจริงๆแล้วเราต้องจองบัตรได้แล้วนะครับวันนี้เพราะว่าเราจะเข้าฉายนะครับ
อ่า
วันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ไม่ดูไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างเป็นหนังที่พาคุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าเด็กๆมาดูก็ได้เพราะว่าสนุกตลกไม่รุนแรงครับ
ค่ะเอาเรื่องน่ารักน่ารัก
โชคชะตาของเราก็มาแล้ว
โชคชะตาก็มาครับผม
เซอร์ไพรส์ก็จับสุดๆโล่งอยากจะ
เป็นไงครับว่าที่เจ้าบ่าว
โล่ง
พูดอะไรอยากจะเอาความโล่งอกโล่งใจยัง
พี่แบร์เล่าโมเมนต์ตอนการเตรียมการหน่อยตอน
โล่งเลยโล่ง
ไงบ้างพี่แบร์
มันที่เตรียมการวันนั้นตอนที่จะชวน
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควรครับ
เห็นบอก6 เดือนจริง
เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ
อืม
วางแผนการท่องเที่ยวให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไร
ครับ
ครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างนะดีใจมาก
ทำยังไงไม่ให้เขาอาจจะโป๊ะได้อะค่ะตลอดช่วงระยะที่เตรียมงาน
คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะ จะมี อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาคงไม่ได้คิดว่าแบบอะไรเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึง
พี่ยาเขาบอกว่าเราล็อกมาก
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แพรเพราะอะไรถึงเป็น
ฮะ
คิดถึงว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ทริปนี้
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่จะ จะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้น อยากจะให้ moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ถึงเราจะลด
มันมีพอยอะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือ
ที่นั้นอ่า
มีความหมายยัง
มีความหมาย
ความ
ไงไหมคะ
อะไร
บาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี
อ่า
จิโอวาน่านั่นเองนะผมก็รู้สึกว่าการได้
เออ
ไปขอเขาตรงนั้นเราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า
ไอ
โอ้ย
ความ อะไรเงี้ยนี่คือความหมายของสถานที่นะครับในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงๆแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบ
อ่า ครับ อ่า ก็บอก
เรียกได้ว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ย
จริงๆวันนั้น
ตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
ย่าเองเขาก็บอก
เขาบอกให้มาถามพี่แบร์นะ
เออย่าบอกให้มาถามณเดชน์นะ
เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้นผมก็
อ่า
plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูด1 2 3 4แล้วก็ จะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่า หยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆผมพูดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อ่า
ผมไปบอกว่าแบบเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะ1 2 3 4อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำ
ไอสิ่งที่เตรียมไป
ไม่ได้พูด
พรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
อ่า
เราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า
ความรู้สึกแบบนี้มันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความ ดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ
จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึม
ไม่ร้องไห้นะครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ
นี่จ้ะ
ผมกับเฉพาะ ว่าที่คู่หมั้นของผมคู่หมั้นของผม
เอ้ย
เขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบผมก็แบบมีความ
เออ
มันมีช็อตที่เขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเราจะร้องไห้
สุขมากๆ อ๋อไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้ร้องไห้คือมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีน้ำตา
อืม
นะ
พอจะทราบไหมว่าพอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึงตอนนั้น
เออจับได้
ก็ผมว่าเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์
เออ
เออ
แล้วก็ด้วย ตอนที่ผมบอกว่า พอดีโอเคพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้ว เขาก็กำลังเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเขาหันมาอีก3 วิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่
อ่า อ่า อาทิตย์จะตก
ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็
ตอนนั้น
คงจะน้องคงจะจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยครับพี่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผม
เออ
เขาสวยสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บไปด้วยนะแต่ปกติไม่ทำ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับผมทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่าพี่ได้
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปจะพูดกับเขาอ่ะ
เออ
ฮะ
ที่เราอยากจะพูดตั้งแต่แรก
ยังจำได้ไหมตอนนั้น
เออพูดได้ไหม
อันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า
เออ แล้วได้บอก
แต่
เออ
เขายังได้บอกเขายัง
เขาบอก ว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนความเป็นตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าI
แค่เออ
want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ความหมายผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
หนึ่งเดียวกัน
เออ
แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูด แบบอะไรไม่รู้ อะไรเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอ่ะ
บอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
อ่า
พูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอา
ไม่
เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้เขาเก็บไว้
คือบอกมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบ
หมายถึงว่าตอนไปกินข้าวไงได้
มีโอกาสได้บอก
หนึ่ง
พูดอีกรอบหนึ่ง
เขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะ
โอเค
เออ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้นแล้วก็ได้พูด
แล้ววันนั้นน้องตอบว่าอะไรเพราะน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบว่าน้องตอบ
เขาตอบว่าอะไร
เพราะว่าน้องบอกว่ากรี๊ดอย่างเดียว
ตกลงหรือเปล่าเพราะมัวแต่กรีดอยู่
เออ
น้อง น้องบอกว่า yes of course
อ่า จำได้ แหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะแหวนวงนี้
บอกว่าตั้งใจทำด้วย
ว่าสั่งทำไว้นานแล้วนี่ใช่ไหม
ก็จริงๆก็ ผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ ปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ผมว่าก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็เป็นแหวนที่สวยจริงๆแล้ว
ได้ไปหาที่ฮ่องกงไหมอ่ะ
เช็ค อยู่นานไหมคะขนาดตัวแบบมันจะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าหลายเดือน
เออ ขนาดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้วง
จริงๆ ตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม โอเค
พอด้วยงานด้วยอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคมันยังไม่ใช่เวลาของมัน
อ่า
นะจนมาถึง วันที่1มิถุนาก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่ผม ได้ขอเขา
อืมคือตั้งใจให้
เหมือนมันมีร้านออกมาบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
ใช่ครับตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริครับ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้
อืม
นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราแค่
อ่า อ่า
into กับเรื่องของจิวเวลรี่เฉยๆ
อ่า
เราก็เลยอยากจะ หาอะไรที่มันพิเศษ กับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วทำไมถึงเจียออกมาเป็นแบบลายนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความพิเศษยังไงอะณเดชน์
ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
อ่าเป็นภาษา
แฟนผมไปเดินที่ไหนแล้วเดี๋ยวโดน
เขาจะใส่ทุกวันเหรอ
ขโมยโดนกระชาก
เออ
อยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ
ไม่เอาแล้ว
เขาคงไม่ใส่หรอก
แต่ว่าย่าอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่12กะรัตนะครับไม่ใช่นะ
โอเคค่ะแต่เป็นคนเข้าใจผิดว่า12กะรัต
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ 12กะรัตครับ
อ่ะตอนนี้
ค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
กำหนดการถึง
เออคิดยังไง
ไหนแล้วครับ
แผนมันยังไงเขา
การ
ยังไงบ้าง
โฟกัสต่อเรื่องงานแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับมาทำงานถามว่ามีคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าไปใช้ชีวิตนะฮะ อยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลยก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
จะมีพิธีอะไรในครอบครัวก่อนไหม
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมนะดิ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับแต่ถือว่าเราก็ได้คุยกับ ที่บ้าน
อืม
คุณพ่อคุณแม่ด้วยทางเขาด้วยอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาแล้วก็ทุกคนไม่ได้มี
ไม่ติดขัดอะไร
เร่งรัดไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจ
เออแล้ว
นะครับเพราะเป็นอนาคตของเราสองคน
ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
เออแล้ว
ใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆ
แน่
แต่อย่างแล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
ครับ
อืม
เลิกเนี่ยเดี๋ยวคงต้องดูอีกทีว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาฤกษ์กันอีกทีนึง
อ่า
เราอยากคู่เราอยากแต่งฤดูไหนคะ
จริงๆไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี นะถ้าในอนาคตนะ
ๆอยากแต่งที่ไหนคะแต่งขอที่อิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
อันนี้ยังไม่รู้เลยครับ
อืม
เออ
ผมไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้ยัง
อ่า
ไม่ได้คิดกันไว้
ไม่ตอนนี้ผมโฟกัส ลูกพี่ผมนะฮะ
<laughs> พี่ว่า
ชื่อหมากก็
จริงจริงๆพอเราขอบมามั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมนะเดชน์
ยัง
มีอะไรเปลี่ยนบ้าง
ใน
เปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเขา มากขึ้นเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โห นะฮะแต่ว่าก็คือเราก็
อืม
เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ ขอหมั้นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมนะเดชน์
ไม่นะครับเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะ
อ่า
เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกัน
อ่าฮะ ด้วยกัน
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลัง
เรียน
looking forward to it ก็คือเราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงญาญ่ามาตั้งแต่10 ปีเนี่ยคือยังไงคืออะไร
หมายถึงว่า
ว่าต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเราหรืออะไร
เออผมว่าเรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็เรามี ช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากัน เราเหมือนกับ มันเหมือนกับถ้าพูดภาษาแบบ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราถูกสร้างมาให้เราอยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนึงบ้านที่ทำอันนี้จะเล็งให้เป็นเรือนหอเลยไหม
ครับ บ้านที่สร้างเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็เป็นบ้านที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เวลาน้าๆมาจากขอนแก่นมาอยู่เพราะว่าบ้าน
อ่า
เก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันเยอะขึ้นประมาณนั้น
แต่ในส่วนของเรือนหอเล็งไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็เอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
อ่ะถามถึงทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตาหน่อย
เป็นไงบ้างคะเรียก
อ่า
เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไปหา
พ่อตาเต็มปากเต็มคำ
ครับผม
พ่อตาต่อยังไงคะ
คนโฟกัสค่ะ
ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบครอบครัวหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่มีหลายๆคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ
น้อง
เราได้ไปอยู่กับแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งอยู่ด้วยกัน2คนนะฮะกินข้าวเช้าด้วยกันออกไปไหนมาไหนด้วยกันมันมีเวลาที่ผู้ชาย2คนได้คุยคนหนึงเป็นพ่ออีกคนนึงก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยครับ ผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจและแม้กระทั่งการที่เขาได้สอนเราในหลายๆอย่างการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เป็น moment ที่ดีมากๆผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่ได้มีโอกาสไปออกทริปกับคุณสิงห์ครับ
ถือเป็นการเปิดอกในแบบลูกผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คุยกันเปิดอกเลยครับ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไง
<laughs> ครับดีครับดีครับ
หรือ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไงนะ
อ๋อ ก็ไม่ครับเขาไม่ได้อะไรฮะก็แค่ เป็นกำลังใจให้ support แล้วก็ เล่า เรื่อง อะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ย
ไม่เด็ก
แล้วเรารับปากกับคุณพ่อว่ายังไงบ้าง
คือเราไม่ได้รับฝากอะไรกันไม่ได้แบบมี commitment ว่า
อืม
ไม่ได้แบบมีแบบว่าเฮ้ยต้องทำอะไรต้องทำอะไรไม่มีฮะแค่เราเหมือนคุยกัน
แต่อย่างนั้นอย่างนี้
สัพเพเหระมองตากันเราก็รู้สึกแล้วว่า ความหมายของเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ย
อืม
อยู่กันนานไหมคะ
แซวไหมคะณเดชน์แบบเรียกพ่อตาเต็มปากเต็มคำแล้ว
ผมก็รู้สึก มีความสุขนะกับการ
ไม่เขินแล้ว
เรียก ว่าพ่อตาอะไรเงี้ย
ได้นะ
จะได้ชินแล้วนะ
ฮะ
จะได้ชิน
ครับ
มาเรียกแม่ปาว่าไม่อยาก
ไม่อยาก
โอเคนะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พี่แบร์โล่งเลยไหม
ขอบคุณมากครับ
มันได้โล่งไหม
ยินดีด้วยนะพี่แบร์
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่
insert กัน insert
เราทำข่าวกันมานานมากสัมภาษณ์กันมานานมากจนถึงวันนี้สักที
ขอบคุณที่คอย support พวกผมมาตลอด
จะสั่งให้เขาจีบ
คอนเกตนะพี่แบร์ไม่ยอมหลุดเลยนะตอนนี้ไม่ยอมหลุด
พี่แบร์